เลือกและใช้ระบบ CRM อย่างไรนะคะ ให้เหมาะสมกับธุรกิจของคุณ การเลือกระบบการจัดการลูกค้าสัมพันธ์หรือ CRM ที่เหมาะสมอาจจะเป็นงานที่น่ากังวลสำหรับทุกธุรกิจ สิ่งสำคัญก็คือ คุณต้องสามารถระบุคุณสมบัติหรือฟีเจอร์นะคะ และฟังก์ชันของการทำงานที่สำคัญที่สุดของธุรกิจของคุณออกมาให้ได้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะพูดถึงวิธีการเลือกและการใช้ระบบ CRM ที่เหมาะสมกับธุรกิจของคุณง่ายๆ 3 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณต้องสามารถระบุความต้องการทางธุรกิจของคุณให้ได้นะคะ ข้อแรกก็คือการเลือกระบบ CRM ขั้นตอนแรกในการเลือกระบบ CRM คือการระบุความต้องการทางธุรกิจของคุณให้ได้ ถามตัวเองด้วยคำถามต่อไปนี้นะคะ อันแรกนะคะ เป้าหมายและวัตถุประสงค์ทางธุรกิจของคุณคืออะไร ข้อ 2 อะไรคือปัญหาและความท้าทายในการจัดการความสัมพันธ์กับลูกค้าในปัจจุบันของคุณ ข้อ 3 ค่ะ คุณสมบัติหลักและฟังก์ชันการทำงานที่คุณต้องการในระบบ CRM ที่กำลังจะเลือกซื้อเนี้ยคืออะไรนะคะ ข้อ 4 ค่ะ งบประมาณของคุณ ในการวางระบบ CRM เนี่ยคือเท่าไหร่กันแน่นะ หลังจากตอบคำถามทั้งหมดเสร็จนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนออกมาเป็นคร่าวๆก่อน คุณจะสามารถสร้างรายการข้อกำหนดและหลักเกณฑ์สำหรับการเลือกระบบ CRM ที่ตรงกับความต้องการของธุรกิจคุณ เพื่อนำไปใช้ในการประเมินระบบในขั้นตอนที่ 2 ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะเป็นการประเมิน CRM ตามความต้องการและหลักเกณฑ์ของคุณ ในปัจจุบันต้องบอกเลยว่ามีระบบ CRM เยอะแยะมากมายในตลาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ CRM ที่พัฒนาโดยคนไทยนะคะ อย่างเช่น Choco CRM นะคะ หรือระบบ CRM ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น Salesforce HubSpot Microsoft Dynamics และ Zoho นะคะ ซึ่งพวกนี้ยังไม่รวมระบบ CRM น้องใหม่นะคะที่เข้าสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง และธุรกิจของคุณเนี่ยจะเลือก CRM อย่างไรกันดีนะคะ ในขั้นตอนนี้จะเห็นได้ว่ารายการความต้องการทางธุรกิจของคุณที่ได้ list ไว้ในข้อที่1เนี่ยจะช่วยคัดกรองระบบ CRM ที่ไม่ตรงกับเป้าหมาย และความต้องการขององค์กรของคุณออกไปค่ะ โดยการประเมินว่าจะใช้ระบบ CRM ใดนะคะ หลังจากที่เราคัดระบบที่เราคิดว่าไม่ใช่ออกไปแล้วให้พิจารณาปัจจัยขั้นต้นดังต่อไปนี้ค่ะ อย่างแรกค่ะ คุณสมบัติและฟังก์ชัน ระบบ CRM นะคะมีคุณสมบัติและฟังก์ชันที่คุณต้องการหรือไม่นะคะ อันนี้สามารถเทียบกับข้อแรกได้เลย อันที่ 2 ค่ะ ความยากง่ายในการใช้งาน ระบบ CRM ใช้งานง่ายหรือเปล่า ระบบที่คุณเลือกเนาะ อันที่ 3 ค่ะ ความสามารถในการปรับแต่ง สามารถปรับแต่งระบบ CRM ให้ตรงกับความต้องการเฉพาะทางของธุรกิจของคุณได้หรือไม่ ข้อ 4 ค่ะ การบูรณาการหรือการ integration กับระบบอื่น ๆ ในที่เรามีนะคะ ก็มาดูกันค่ะว่าระบบ CRM ของที่คุณกำลังเลือกสามารถทำงานร่วมกันกับซอฟต์แวร์ และเครื่องมืออื่น ๆ ที่ธุรกิจของคุณใช้อยู่ได้หรือเปล่านะคะ ข้อสุดท้ายข้อ 5 ค่ะ การขยายขนาดหรือการ scalability ต้องดูค่ะว่าระบบ CRM สามารถเติบโตไปพร้อมกับธุรกิจของคุณได้หรือไม่ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายในเมื่อเราเลือกแล้วนะคะ เรา implement แล้วหรือการประยุกต์เราก็ต้องใช้ระบบ CRM ที่เราเลือกมาค่ะ เมื่อคุณเลือกระบบ CRM ที่ตรงกับความต้องการทางธุรกิจของคุณแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาบูรณาการตั้งค่า และการใช้งานระบบ CRM ที่เลือกมากันได้เลยค่ะ ซึ่งมีแนวทางปฏิบัติ ง่ายๆนะคะ และได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับการนำระบบ CRM ไปใช้นะคะ ดังนี้ค่ะ อย่างแรกค่ะ คุณต้องกำหนดกระบวนการจัดการข้อมูลของคุณให้ได้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำเข้าข้อมูลเข้าสู่ระบบ CRM เนี่ยให้คุณกำหนดกระบวนการจัดการข้อมูลของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลถูกต้องและสอดคล้องกันก่อนนะคะ หรือเป็นการพวกทำ data cleansing ก่อนเนาะ อันที่ 2 ค่ะ ต้องปรับแต่งระบบ CRM ให้ตรงกับความต้องการเฉพาะทางของธุรกิจของคุณนะคะ โดยเฉพาะทีมงานที่เกี่ยวข้อง อาทิทีมการตลาด ทีม customer service เป็นต้นนะคะ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบสำหรับกระบวนการทางธุรกิจและ workflow ต่างๆ ในองค์กรของคุณค่ะ อย่างที่ 3 ค่ะ ผสานรวมกับซอฟต์แวร์และเครื่องมืออื่นๆ ภาษาไทยอาจจะฟังยากๆนิดนึงนะ แต่ภาษาอังกฤษคือ integration with another system ค่ะ ก็คือเป็นการดูว่าระบบที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยสามารถเอามาใช้รวมกับ CRM หรือมีการแลกข้อมูลกับ CRM ที่เราเลือกอย่างไรบ้างนะคะ อย่างเช่น ระบบที่คุณใช้อยู่อาจจะมีพวก customer service พวก data management นะคะ พวก marketing automation พวกนี้เป็นต้น ก็ต้องมาดูกันค่ะว่า ระบบพวกนี้สามารถเอามาเชื่อมโยงกับระบบ CRM ใหม่ที่คุณใช้อย่างไร ข้อ 4 ค่ะ ตรวจสอบและวิเคราะห์ประสิทธิภาพ เมื่อเราทำการบูรณาการหรือการ integrate แล้วนะคะ เราก็ต้องมาตรวจสอบค่ะว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยมัน work ไม่ work ยังไงบ้าง ตรวจสอบและวิเคราะห์ประสิทธิภาพการทำงานของระบบ CRM เพื่อระบุส่วนที่ควรปรับปรุง และโอกาสในการเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ อย่างสุดท้ายค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือการฝึกอบรมทีมงานของคุณที่จะมาใช้ระบบนี้นะคะ ให้การฝึกอบรมแก่ทีมงานของคุณเกี่ยวกับวิธีการใช้ระบบ CRM อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกอบรมค่ะจะช่วยให้พวกเขาหรือทีมงานของคุณเนี่ยสามารถเข้าใจความสามารถของระบบ และใช้งานระบบได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เต็มเม็ดเต็มหน่วยจากเงินที่คุณเสียไปในการพัฒนาระบบขึ้นมาค่ะ เมื่อปฏิบัติตามแนวทางที่เล่ามาข้างต้นนะคะ คุณจะสามารถนำระบบ CRM ไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งช่วยปรับปรุงความสัมพันธ์กับลูกค้าและขับเคลื่อนการเติบโตของธุรกิจคุณได้ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ การเลือกและใช้ระบบ CRM ที่เหมาะกับธุรกิจของคุณจำเป็นต้องมีการประเมิน และพิจารณาอย่างรอบคอบถึงความต้องการ และข้อกำหนดทางธุรกิจของคุณ ด้วยการระบุความต้องการทางธุรกิจประเมินระบบ CRM ต่างๆ และนำระบบไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสามารถปรับปรุงความสัมพันธ์กับลูกค้า และขับเคลื่อนการเติบโตของธุรกิจของคุณด้วย CRM ได้ค่ะ